สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ วันปีใหม่ไทย ผมขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ไทยกันมากๆนะฮะ ใครที่แบบว่ากลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ายังไม่สิ้นปีเลยเหรอ วันนี้วันที่ 16 ผมถ่ายวันที่ 16 นะฮะ เดือน 11 เอ้า นี่ยังไม่สิ้นปีเลยเหรอ โอ้โห นี่ผมแบบอุตส่าห์แต่งแบบเตรียมเที่ยวสงกรานต์แล้วครับน้องๆ เอาน้องๆงงเลยทำไมแบบพี่เจคิดว่ามันเป็นวันสงกรานต์ใช่ไหมเนี่ยแหละครับ มันมีเหตุผลครับ มันมีเหตุผลที่ผมคิดว่าวันนี้คือวันสงกรานต์นั่นก็คือ นี่ครับที่ผมคิดว่าวันนี้คือวันสงกรานต์เพราะนี่เลยฮะ คือ Zombieman ร่างชุดว่ายน้ำมา คือตอนแรกอะผมคิดไว้นะ ผมเห็นนะในเซิร์ฟจีนเขามีแล้ว Zombieman ชุดว่ายน้ำนะ เพราะว่าแบบเซิร์ฟจีนก็เพิ่งเข้ามา ผมก็แบบเฮ้ยเซิร์ฟไทยเนี่ยไม่น่าจะเอาเข้ามาเร็วขนาดนั้น แบบมันมีปืนฉีดน้ำมันมีอะไรพวกเนี้ยผมนึกว่าเขาจะเอาเข้ามาวันสงกรานต์แต่ว่าวันนี้ยังไม่สิ้นปีเลยครับ โอ้โห ONE PUNCH MAN GM คิดอะไรอยู่ครับเนี่ย เอาเข้ามาไวมากนะฮะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยอยากจะซื้อมากๆเลย ผมอยากจะซื้อ Zombieman ชุดนี้มากๆเลยครับโหคือมันแบบมันเท่มากอะเอาจริง พวก skin อะไรพวกนี้เนี่ยมันบวก stat ให้กับ Zombieman ด้วยนะครับ วันนี้ผมเติมเงินมาเลยนะฮะ เห็นกายหงิดเขาเติมมาแบบเท่าไหร่นะ เป็นแสนเลยใช่ไหม วันนี้ผมก็เติมมาเหมือนกัน นี่ฮะคุณผู้ชม ผมมีเงินอยู่ 9,000 แบงก์อะเนี่ย ถ้าเกิดตีไปก็ 90,000 นะครับ พอดีผมเติมมาหนักมากครับประมาณ 50,000 เติมมาเยอะมาก เอาละคราวนี้ครับ เราก็ต้องมาซื้อ ผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าซื้อแล้วเนี่ยมันจะอะไรยังไง มาเราแลกไปเลยครับเราซื้อการ์ดมาแล้วยังไงต่อ เราต้องแลกยังไงอะครับ ซื้ออย่างนี้ใช่ไหมครับ ซื้อไป เฮ้ย เราได้มาแล้ว นี่ครับเราได้ skin ของ Zombieman ชุดว่ายน้ำครับผมอุ้ยหล่อหล่อเท่หล่อเท่ โอเคได้อันนี้มาแล้วไงต่อ อันนี้คือเราได้ครบเลยป่ะ มอบราคาเดิม 40% off พอเราซื้อปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาตรงนี้ครับผม เราก็เข้ามาดูตรง costume ครับ แล้วก็หีบรูปภาพ อ๋อ มันต้องมาซื้อตรงนี้อีกสินะ โอ้โห โอ้โห เท่าไหร่ 12,000โอ้โห ก็ไปดีครับ ไปให้สุดครับผม เรามาขนาดนี้แล้ว ไปให้สุดเลย มา 60 อันไปเลยครับ ปัง โอ้โห ครบ ผมบอกเลยว่าครบครัน มา เราเปิดใช้พวกรูปภาพเลยนะ เพราะว่ามันจะได้บวก stat เพิ่มเติมด้วยนะฮะ
โอเค
นี่ไง โอ้โห เอาใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เอาให้ครบเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่ไปกดแสดงเองใจเย็น อย่าเสนอ อย่าเสนอมาก อุ้ยโอ้พลังมาขึ้นมา 11,500,000 แล้วครับผม มาดิ ก็มาดิ อันนี้คืออะไรเอ่ย ได้การ์ดชุดฟรีๆครับ กด นี่ครับ อันนี้ก็เป็น item ที่ drop จากกล่องเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มันจะมี item ชิ้นหนึ่งที่แบบผมชอบมากเลยที่มัน drop จากพวกกล่องอะไรพวกเนี้ย นี่ครับ มันจะเป็นไอเหรียญไซตามะเนี่ยที่เอามา up story ได้นะฮะ ตอนนี้ผมก็มาถึงภาพที่ 14-5 ละ มา สุ่มไป ขออย่าซ้ำอย่าซ้ำพอ โอเคอุ้ยเราแบบได้กระจายกระจายกันภาพยังไม่ซ้ำเลยคือตอนนี้เนี่ยผมมาแบบภาพที่ 14-5 ละมาจะไปให้สุดครับคือตอนนี้ทีมเรามีตัวละครสายต่อสู้เยอะนะฮะบทที่ 14 เนี่ยก็เลยค่อนข้างจำเป็นมากๆครับที่จะบวกพลังจากนั้นพอเราซื้อเสร็จแล้วปุ๊บเราเปลี่ยน skin เลยครับเปลี่ยน skin เป็น Zombieman ร่างใหม่ไหนนะนี่โอ้โหหล่อเท่ หล่อเท่ตอนนี้ผมใกล้เลเวล97ละ จากนั้นเราอย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเปลี่ยน costume ด้วยครับจะได้พลังเพิ่มขึ้นมาอีก นี่สวยเดี๋ยวมันได้เพิ่มปะน่าจะได้เพิ่มแหละมั้งเพิ่มแหละนี่แหละจากนั้นน่ะเราวิ่งเข้าบ้านเลยอุ้ยมันมีออร่าสีฟ้าๆด้วยนะเนี่ยเวลาที่เราวิ่งอ่ะ หุยสวยงามสวยงามเราวิ่งเข้าบ้านเลยครับเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะไปวาง Vigil นั่นเองนี่ครับเฮ้ยเดี๋ยวโอเคกลุ่มนี้เต็มแล้วกลุ่มแรกก็เต็มมากลุ่มที่3ครับผมเราวางไว้ข้างบนเลยครับ บวกมาอีก 1,000 เราก็ต้องเปลี่ยนฐาน Vigil แล้วก็ใส่เป็นฐานอันนี้แทนบวกมาอีก 1,700 พลังพุ่งไม่หยุดเลยเอาล่ะเอาล่ะ โอ้ดูดิหล่อเท่มากครับ โอ้โห Zombieman เรา คือตอนนี้เนี่ย Zombieman ผมก็พลังปั้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็อาจจะยังไม่แรงเท่าคุณกายหงิดที่น่ารักที่สุดในโลกของน้องๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมาละจริงๆผมอยากได้แว่นตามากเลยผมไม่มีปืนอ่ะกลัวแบบเอาปืนฉีดน้ำปืนอะไรมาออกกล้องเดี๋ยวแบบจะติดเหลือง <laughs> YouTube เนี่ยผมพูดเลยนะใครที่ทำ YouTube พยายามอย่าเอาพวกอาวุธมาออกนะฮะอาจจะโดนได้ โอเคแล้วคราวนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ skin ชุดว่ายน้ำของ Zombieman มาแล้วเนี่ยวันนี้เราจะไปไต่ rank arena ขั้นสุดยอดครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่ผมอยู่อันดับที่67ครับคือผมเนี่ยปล่อยให้ rank ตัวเองตกลงมานะเพราะว่าผมอยากปีนขึ้นไปใหม่คือแบบในเซิร์ฟผมเนี่ยเขาแบบมีคนขอมาเยอะนะเพราะว่าไม่มีใครล้มเราได้ก็คือแบบตกลงมาหน่อยตกลงมา rank ข้างล่างหน่อยเพราะว่าเขาอยากที่จะขึ้นไปอันดับหนึ่งแล้วเขาก็จะไปรับรางวัลนั่นเองฮะแต่ว่าวันนี้เราจะมาทวงแชมป์ของเราคืนครับผมสำหรับการจัดทีมใช่ไหมการจัดทีมเนี่ยผมจะเล่นแบบนี้นะฮะคือผมจะเอาคิงกับเมทัลไนท์ยืนหน้านะหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาตัว damage มายืนหน้าเพราะว่าใน arena เนี่ยมีคนใช้หน้ากากหวานเยอะมากครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาตัว damage อย่างคิงเราไปยืนหลังหรือว่าเมทัลไนท์ไปยืนหลังเนี่ยเราจะโดนหน้ากากหวานน่ะกระโดดมาล้วงหลังได้แต่ว่าถ้าเกิดเรายืนหน้าเนี่ยหน้ากากหวานจะไม่สามารถที่จะมาล้วงหน้าเราได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปสู้กับอันดับที่สูงที่สุดที่ผมสามารถตีได้นะอันดับที่สูงที่สุดตอนนี้ที่ผมสามารถตีได้จะเป็นอันดับที่38นะครับผมนี่เห็นไหมคือเขาจะมีหน้ากากหวานกันทุกคนนะที่เขาใส่หน้ากากหวานเพราะว่าคอของ Zombieman เนี่ยต้องใช้สายหมัด3ตัวด้วยกันนะครับนี่ครับอย่างทีมนี้เนี่ยเขาก็จะมีหน้ากากหวานมีพูริพิซันเนอร์นะครับแล้วก็มีเมงไรเดอร์นั่นเองนะฮะมาเดี๋ยวเรามาลองสู้กันดีกว่ามาเราจะเอา Zombieman ของเราไปลุยเลย นี่ครับทีมผมจะเป็นฝ่ายเปิดก่อนนะอุ้ยทีมเขาเล่นเร็วมากอ่ะ อ้าวโดนไปก่อนอุ้ยเจ็บแล้วนะจุกเลยคนละครึ่งหลอด ทีมเขาเล่นเร็วมาครับผมเฮ้ยยังใช้คอของเด็กอยู่เหรออ้าวใช้คอของเด็กอย่างนี้คุณก็โดนคิงผมเล่นดิครับเห็นไหม Puri Prisoner ก็จะมาล้วงหลังเหมือนกันเอาล่ะครับมาดู King Engine ผม เปี้ยง6.8 ล้านก็หมดทีมอะครับ หมดทีมจริงๆจริงๆนี่แล้วก็ล้วงหลัง Puri Prisoner นี่โหดมากครับล้วงหลังตัว damage ตัวไหนเจ๋งๆผมบอกเลยว่าโดนงัดหน้าหงายหมดอะโอเคคราวนี้เราสามารถขึ้นไปที่อันดับ 11 ได้ครับเรามาดูฮีโร่เขาก่อนนะฮะเห็นไหมคนนี้เขาก็มีหน้ากากหวานเหมือนกันโอ้แต่ว่าตัว damage เขาแทบจะไม่มีอะไรนะถ้าเกิดมีให้ห่วงก็มีแค่บอลทองตัวเดียวนะฮะที่น่าจะแรงมากๆเลยเพราะว่า up ไป 7 ดาวเลยแล้วก็มีหน้ากากหวาน 5 ดาวแต่ว่า damage แค่ 2 ตัวเนี้ยเอาผมไม่อยู่แน่นอนครับมาครับไปเลย เสียดายจริงๆผมอยากกด skill มือเอานะแต่ว่ามันเป็นแบบระบบ auto นะฮะ มันอยู่ที่การจัด position อย่างเดียวเลยเฮ้ยนี่เห็นไหมหน้ากากหวานเขาจะมาล้วงตัวหลังแต่ผมอะแก้ทางไว้แล้วผมเอาพวกสายต่อสู้ไปยืนหลังให้หมดเลย เนี่ยเห็นไหมคราวนี้เราก็จะทำอะไรเขาก็ทำอะไรตัวข้างหน้าเราไม่ได้ละแล้วคราวนี้แหละครับ King Engine เปียง7.1 ล้าน ได้เวลา Puri Prisoner โชว์ของกระโดดกลางปีกปั้ง เกือบ2 ล้านเฮ้ยเดี๋ยวมันมีโกงความตายนี่โอ้โห เมื่อกี้เห็นไหมยิงธรรมดา ยิงธรรมดาไปตายเลยแต่ว่ายังไม่ได้เห็น ulti เลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนสุดเลยนะฮะชั้นบนสุดเป็นคุณมิงนะฮะน่าจะเป็นคนจีนมั้งคุณมิงขอดูแคปชั่นหน่อย strongest โอ้โหแข็งแกร่งที่สุดด้วยแข็งแกร่งที่สุดของเซิร์ฟอะไรครับเนี่ยของเซิร์ฟ75เราอยู่เซิร์ฟ74เราจะไปสู้กับคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟ75กันดีกว่านะครับ วู้ หน้ากากหวานแบบ7ดาว7ดาวแล้วก็2ดาวม่วงด้วยโอ้โห อย่างเข้มผมบอกเลยว่าจัดเต็มมากแต่เขายังไม่มีกรอบแดงเลยนะ แต่ทีมเราเนี่ยทีมเรามีกรอบแดงกี่ตัวก็จะมีเมทัลไนท์มีคิงมีพูริพิซันเนอร์กรอบแดงก็ประมาณ3ตัวมาวัดกันหน่อยครับผม แต่เขามีคิงด้วยนะฉะนั้นเนี่ยเขาจะตัดพลังเราได้ มาปุ๊บเมทัลไนท์ผมเร็วกว่าครับเมทัลไนท์ผมยิงจรวดปั๊บ 1.5 ล้านยังไง เฮ้ย เขาเอาหน้ากากหวานมายืนหน้าแล้วเนี่ยน่าสนใจครับ เขายิงมาเขาทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้น มีกระแทกกระทุ้งหน้ามาโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนะแต่ว่าสุดท้ายยังไงมันก็ต้องกระโดดไปตัวหลังอยู่ดีนะฮะไปต่อยพูริพิซันเนอร์ผม นั่นแน่น่าสนใจแล้วคิงผมก็มาคิงแอนจินไปครับ5 ล้านโอ้ยโอ้ยซากเลยนี่ไง พูริพิซันเนอร์บอกเบาๆเบาๆเบาๆพอ ผมว่านะ ไม่ได้โชว์ Zombieman ไม่ได้โชว์ ulti แน่ๆฮะยิงไปครับผมสวย เอาละ ใบมาอีกแล้วฮิวเหรอพยายามฮิวพยายามยื้อเฮ้ยเมทัลไนท์เมทัลไนท์เราอย่าตายเฮ้ยเขาจะฆ่าเมทัลไนท์เราให้ได้เนี่ยเฮ้ยเมทัลไนท์เมทัลไนท์โอ้โหเมทัลไนท์ไปแล้วโดน skill เมื่อกี้บินหายไปเลยนี่ไง สวยครับจังหวะนี้ผู้ที่พิเศษเนอร์ ประ ตายเอาละได้เวลาแล้วปัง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  เหมือนเอฟเฟกต์มันจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเฮ้ยเอฟเฟกต์สวยเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมตอนแรกมันเหมือนจะแบบเป็นพวกเอฟเฟกต์ระเบิดสีเหลืองๆอะไรปกติใช่ไหมคราวนี้เป็นสีฟ้าครับน่าสนใจมากๆครับผมมาครับหลังจากที่เราขึ้นอันดับหนึ่งของ arena ขั้นสุดยอดไปแล้วครับวันนี้ผมจะไปตีบอสกิลโชว์เดี๋ยววันนี้ผมขอดูก่อนนะว่าบอสกิลอะไรยังไงตอนนี้ผมถ่ายเนี่ยประมาณ4 ทุ่มกว่าๆแล้วนะสุดยังเฮ้ยวันนี้โอ้โห damage เพิ่ม buff ให้กับสายโจมตีนะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนี่ครับเห็นไหมเป็นรูปหมัดอย่างนี้ เนี่ยมันเป็นรูปหมัดอย่างนี้คือ buff ให้สายโจมตีนั่นเองนะฮะแล้วก็บวก damage 38% คือผมตีไปแล้ว3รอบนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองตีให้ดูนะครับว่าผมเนี่ยจะตี damage ได้มากกว่าเดิมหรือเปล่าครับผมคือผมทำไว้ล่าสุด147ใช่ไหมฮะวันนี้หรอวันนี้มันไม่ได้ buff ให้กับตัวราชาใต้ดินเราอ่ะคือผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่ามันจะได้เยอะหรือเปล่าคลิปนี้ผมไม่ขิงมากแล้วกันเดี๋ยวแบบน้องๆจะเหม็นขี้หน้าผมนะครับน้องๆบางคนก็มาพิมพ์นะครับว่าพี่อย่าทะเลาะกันเลยอะไรเงี้ยคือพวกเราไม่ทะเลาะกันนะพวกเราแบบทำคลิปขำๆกันคือเราคุยกันตลอดเราแบบเขาเรียกว่ามีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน สัมพันธไมตรีกูก็พูดมาได้นะโอ้โหสมองไวเหลือเกินโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไง โอเคครับผมสำหรับทีมผมเนี่ยผมจะจัด position แบบนี้นะครับนี่เลยแล้วก็จะเรียงความเร็วแบบนี้ให้เมทัลไนท์เราออกก่อนครับ Zombieman ออกตามจากนั้นเป็นคิงนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยราชาใต้ดินเลยตามนี้เลยครับสำหรับ line up เนี่ยจะประมาณนี้นะครับเรากดลองท้าสู้กันสิ มาดูดีกว่าว่า damage ผมจะทำได้ขนาดไหน มาปุ๊บเราให้เมทัลไนท์ครับยิง ulti ไปเลยครับ ยังไงโอ้ติดกระดูกหัก2ตัวครับแล้วก็โบลอสเนี่ยติดกระดูกหักด้วยฉะนั้นเรายิงธรรมดาไปเลย โอ้2 ล้านแรงแรงแรงยิงธรรมดาครับเพื่อให้ติดบทขยี้ครับ เพราะว่าติดบทขยี้เนี่ยมันจะทำให้ราชาใต้ดินเราแบบ burst damage ได้แรงมากยิ่งขึ้นอีกครับผม4 ล้าน 4แน่นๆซิลเวอร์แฟงจิ้มไปขำๆด้วงเราต่อยไปอีกเบาๆบัก1.8 ล้าน สวยงามเตะมาแล้วครับสำหรับโบลอส หน้าสะบัดตีคืน3 ล้าน 4สุดยอดไปเลยอะครับชอบมากเลยราชาใต้ดินเวลาที่มันตีเคาน์เตอร์นะฮะ มีคนมาบอกผมนะอันนี้ผมไปเห็นแบบคอมเมนต์แบบผ่านๆบอกว่าโอ้พี่เจแบบพี่เจใช้ตัวแบบใช้ตัวใน meta ดูพี่กายหงิดเขาใช้ตัวนอก meta เขายังทำ damage ได้แบบได้เกือบเท่าพี่เลยเดี๋ยวนะ ไอราชาใต้ดินนี่ตัวใน meta เหรอ ราชาใต้ดินก็ไม่ได้ตัวมันก็ไม่ใช่ตัวใน meta นะเพราะว่าแบบชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไม่ได้ปั้นสุดกันนะแต่ว่าตัวนี้นี่คือปั้นสุดเลย ต่อยไปเบาๆครับโอ้ยด้วงต่อยแรงมากเลยอะ ปกติด้วงจะต่อยประมาณล้านนะแต่ว่าวันนี้มี buff นะด้วงต่อยแบบ2 ล้านกว่าเลยอุ้ยเอาใหญ่แล้วเอาใหญ่แล้ว ก็มาดิครับ เราไม่ต้องคิดเยอะโอ้โหตีส่วนไปดิ นี่มาปุ๊บเราก็เมทัลไนท์ยิง ulti ไปเหมือนเคยประ สวยโอ้โกลิบาสติดกระดูกหักไปแล้วจากนั้นครับนี่เลยหวดปั๊บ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 อั้ง เอาจริงแบบเอฟเฟกต์มันดู soft มากนะคือเอฟเฟกต์มันดูแบบว่าเป็นปืนฉีดน้ำอ่ะมันทำให้ดูน่ารักน่ารักยังไงไม่รู้ มาราชาใต้ดิน ไป โอ้โห4 ล้านเอาอยู่เอาอยู่4 ล้านก็แรง จิ้มธรรมดาไปคือเราเล่นมือนะเราจะได้แบบ base damage ที่แบบแรงที่สุดนั่นเอง บัก1.7 ล้านโอเค เอาละรอบนี้โบลอสจะยังไม่เตะ ใช่ไหมหรือเตะวะเตะดิเตะดิรอบนี้เตะ ซิลเวอร์แฟงลาก่อน ซิลเวอร์แฟงมาส่งเฮ้ยซิลเวอร์แฟงรอดปกติซิลเวอร์แฟงจะตายเนี่ยอ้าวแสดงว่าทำบุญมาดีทำบุญมาดีฉะนั้นเนี่ยก็ยิง ulti ไปครับเมทันไนเมทันไนยิงไปแล้วจากนั้นนี่ต่อเลยครับลูกพี่ บัก ปรัก คิงเอาต่ออีกคิง ulti อีกฮิวอีก เฮ้ยถ้าเกิดซิลเวอร์แฟงยังอยู่เนี่ยอาจจะได้ base damage อันใหม่นะอาจจะได้ damage ที่แบบดีกว่าเดิมนะเพราะว่าแบบอย่างน้อยเขาตีธรรมดามันก็เป็นล้านอยู่นะเนี่ยเห็นไหม980,000อ่ะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะผมว่าตานี้น่าสนใจ อาจจะได้มากกว่าเดิมสร้างมาตรฐานใหม่ เอาละครับ คือ turn นี้เนี่ย turn ต่อไปเนี่ยเราต้องฆ่าไอ้พวกตัวข้างหลังให้ได้ครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเราฆ่าตัวข้างหลังไม่ได้เนี่ย มันจะทำให้เราเล่นลำบากมากๆครับเพราะว่าโบลอสจะเตะแรงมากครับ ยิงไปครับจรวด missile ครับ missile มองไม่เห็นเลยเอาละได้เวลาประ ป้อม ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ดูนี่ดู King Engine ของพี่ เปี้ยงตัวหลังตายไหมสวยตัวหลังตายแบบนี้อ้าวเข้าทางฉันเข้าทางคนอย่างเธอมันเอาแต่เพอไม่กินไม่นอน2.5 ล้านทำไม damage เบาลงอ่ะลูกไม่เป็นไร อ๋อผมรู้แล้วเพราะว่าไม่มี buff นั่นเองนะฮะเพราะว่าไม่มีติดบทขยี้แล้วก็ไม่มีติดกระดูกหักของเมทัลไนท์นั่นเองแต่ไม่เป็นไรครับ เราค่อยๆปั้นกันเตะมาแล้วโหดลาก่อน ซอมบี้แมนตายแล้วตีสวนตีสวน จังหวะนี้เนี่ยผมให้เมทัลไนท์ยิงไปเลยครับ ulti เพราะว่ามีโอกาสติดกระดูกหักแต่ถ้าเกิดไม่ติดกระดูกหักแบบนี้เนี่ยเราให้ซอมบี้แมนยิงธรรมดาครับจะติดกระดูกหักจากนั้นเนี่ยเราให้คิงนะฮะยิง skill แรกไปเพื่อติดบทขยี้ครับผม อันนี้มันเป็นแบบการรีด damage นะ เนี่ยติดสถานะ2อันละมันจะทำให้ดูครับ3.7 ล้าน มันทำให้แรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ulti เลยดีไหมอะ ulti เลยดีกว่าไปจิ้มอะ พอจิ้มเสร็จเราให้ด้วงเรา ulti ต่อ burst damage 2 ล้าน 7หมันเขี้ยวหมันเขี้ยวไล่โจมตี โอเคครับ ถ้าเกิดมันยังติดสถานะกระดูกหักอยู่เนี่ยเมทัลไนท์เรายิงธรรมดาชิวๆไปก่อน แล้วก็ซอมบี้แมนปรักปรัก3 ล้าน โอเคตอนนี้ทุกคนเลือดเต็มหมดแล้วคิงยิง ธรรมดาพอ ไล่ลำดับ โอ้โห4 ล้าน4 ล้านเอาว่ะผมว่ามานะตาเนี้ยผมว่าได้ base damage อันใหม่160 ล้านป่ะ160 ล้านป่ะ เอาละเอาละ ผมบอกเลยนะว่าคลิปนี้เนี่ยกำไรคนดูมากๆเลยเพราะว่าผมแบบตื่นเต้นมากอะเนี่ย เฮ้ยตัวหลังไม่ตายแบบนี้ บังแบบ เอา damage แบบเนียนๆดิครับ damage รีดมาแบบเนียนๆยิงไปเลยกระดูกหักไม่เป็นไรไม่ติดไม่เป็นไร นี่ไงติดกระดูกหักได้เหมือนกันยิงธรรมดา เอาล่ะทุกคนครับ ผมว่าได้ the best damage แน่ damage ที่มากกว่าเดิมอ่ะ จิ้มเลยบรึก ด้วงไปเสยเข้าปลายคางเอาให้โบรอสมันหน้าสั้นหลังยาว3 ล้าน อุ้ย เวลาขึ้นเตือนข้างบนละ เวลาจะถูก reset แล้วนะฮะยิงธรรมดาไปลูกพ่อบุ้ง เอาจริงๆยิงธรรมดาก็แรงงั้นอะ ปั้ม2 ล้าน 9 2 ล้าน 9ยิงธรรมดาพอคิงเอนจิน ตอนนี้คือแบบเลือดเต็มกันแล้วอะ คือคิงไม่ต้อง ulti แล้ว โอ้ยเอาแล้ว จิ้มจิ้มโอ้เป็นล้านเป็นล้านเป็นล้านเอาละไปรีด damage มาเดี๋ยวนี้ดวงลูกพ่อ มาดิเตะมาเลยไม่มีใครตายไม่มีใครตายมีซอมบี้แมนตายแต่ก็เหมือนไม่ตายซอมบี้แมนก็ลุกขึ้นมาอยู่ดีเอาละเอาละ ulti ไปเลยครับติดกระดูกหักทีติดกระดูกหักทีโอเคติดกระดูกหักแบบนี้เราจะได้ให้ซอมบี้แมนใช้ ulti เลยครับไม่ต้องยิงธรรมดามันจะได้ damage ที่มันมากกว่าเดิม2 ล้าน 4ไม่แย่ไม่แย่ ยิงธรรมดาไปอีก เอาละโชว์ของหน่อย ราชาใต้ดิน นั่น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  นั่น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 มาว่ะผู้ชมตานี้มาจริงๆ damage ใหม่ damage ใหม่มาแน่ๆ damage ใหม่มาแน่ๆนี่ไงมีตีสวนก่อนจบ165 ล้านนะครับผมคือไม่ขิงดีกว่าเราแบบอยู่นิ่งๆเงียบๆดีกว่า นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราขิงมากเราแบบโดนด่าคือผมแบบสะเทือนใจไงพอผมโดนด่าแล้วแบบคือ หน้าผมมันก็ไม่ได้ด้านขนาดนั้นแต่ก็ด้านอยู่อะแต่โดนด่ามากๆน้องๆพิมพ์ด่าผมมากๆผมก็จะร้องไห้ ผม มันทำให้ผมแบบ ก็ด่ามาดิหน้าด้านพอ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นคือแบบจริงๆเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะฮะอยากให้น้องๆดูเอาสนุกดูว่ามันเป็นคอนเทนต์นะฮะคือเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเข้าใจไหมจะให้ผมพูดอีกสัก15ล้านรอบไหมบางคนก็บอกโอ้ยพี่เอา ID ตัวเองมาดิก็เนี่ยแหละ ID ผม นี่แหละ ID ผมให้ผมเอา ID ไหนมาอีกนะโอเคครับผมตอนนี้เหลืออีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเรามารอดีกว่านะครับว่ากล่องบอสเนี่ยเราจะได้เป็นของอะไรข้างในนะฮะนี่ครับคือผมทำ damage ได้ไม่ถึง700ล้านอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมมาทำไม่ถึง700ล้านแล้วเราก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าหีบสีส้มขั้น5เนี่ยเราจะได้เป็น item อะไรข้างในครับผมเดี๋ยวผมขอไปตีบอสแป๊บนะครับเดี๋ยวผมกลับมาไป คือตอนแรกผมว่าจะไปตีบอสเพิ่มนะฮะนึกว่ามันจะซื้อได้อีก2ครั้งแต่ว่าซื้อได้อีกแค่ครั้งเดียวมันหมดฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตีไปอีกรอบเดียวยังไงมันก็ไม่ถึงนะต่อให้ได้แบบเมื่อกี้มันก็ไม่ถึงอยู่ดีก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามารอดู item ของหีบส้มขั้น4ก็พอเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยเอาละครับผมมันได้เวลาที่เราจะมาลุ้นของทองกันละ มาขอให้ของทองจงสถิตอยู่กับข้า ของทองจากกล่องโบรอสจงมา โอ้กูจะตีโบลอสไปทำไมครับเนี่ยโอ้โหของม่วงไม่มาเลยอุ้ยแต่ชิ้นนี้ดีนะเนี่ยบวกเลือดเยอะเลยนะเนี่ยแต่แบบถ้าจะดีกว่านี้ถ้าเป็นของม่วงอ่ะ ดูดิ โอ้กลับไปตีเกริวดีไหมมาตีโบลอสขนาดนี้ทำ damage ไปขนาดนี้ item ได้แค่นี้เองเหรอ so sad so sad มากๆเลยกดรับ quest ก่อนเอาละครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับทุกคนที่กดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนั่นเองนะครับและที่สำคัญกด Subscribe เสร็จอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างหลังปุ่ม Sub ไว้ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ลาทุกๆคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ
โคตรจะสุดเหมือนคานเย่ กูคือเทพแห่งการเปย์ แรปเพิ่งขึ้นจากลันเวย์ เด็กๆเรียกกูว่าจารเจ